เราอะจะจัดการผีโกโกวาด้วยปืน ตัวอะไรอะ เฮ้ยพี่แสงระวัง พี่แสงกระโดดข้ามไปได้งูยักษ์ ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เกิดการต่อสู้ระหว่างผีโกโกวากับงูยักษ์ ผีโกโกวาแย่งงู
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
แค่เชือกมั้ง ทุกคนจากความเดิมครั้งที่แล้วนะคะที่พี่แสงอ่ะโดนผีโกโกวาบีบคอที่เราไปบินโดรนอ่ะที่จะจับภาพผีโกโกวา เฮ้ยรอบแล้วนะพี่แสงอ่ะแค้นมากๆเลยอ่ะรอบนี้นะพี่โอกุอ่ะก็เลยจะมาบินโดรนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าพี่แสงยังไม่มาเลย แต่รอบเนี้ยเราอ่ะไม่ลืมอาวุธนั่นก็คือ นี่ ปืนปลุกเสก รอบนี้นะจะต้องไม่พลาดเฮ้ยพี่แสง
มาแล้ว
ทำไมมาช้าจังเลยอะคะโหหน้าแดงร้อนเหรอ
เหนื่อย วิ่งมา เมื่อกี้ตอนแรกพี่เก๋าอะจะปั่นจักรยานมาแบบชิวๆแล้วระหว่างทางอะเหมือนไปเหยียบเชือกหรือเหยียบอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
ล้อหลังแบนเฉยเลย
เชือกวิเศษหรือเปล่าถ้าเราหลังแบนได้อะ
ไม่น่าใช่ล้อเชือกพิเศษอะไรหรอก แต่แหน่เอาไว้พี่อะ
อ๋อลืมไปถ้าเราช้ามันจะค่ำมืดค่ะโอเคปืนเนี่ยแหละใช้ได้กุ๊กกุ๊กทดลองแล้ว เออนี่พี่แสงเดี๋ยวกุ๊กอาจจะบินโดรนดูลาดเลาให้แล้วพี่แสงก็ไปล่อผีโกโกวาออกมานะคะแล้วอย่าลืมนะล่อออกมาข้างนอกเราจะได้โจมตีได้ในระยะกว้างถ้าเราอะโจมตีในบ้านอะถ้าผีพวกเนี้ยเวลาอยู่ในสถานที่ไหนอะเขาอะก็จะมีพลังมากเราต้องล่อออกมาจากข้างนอก
ได้ เราต้องรีบแล้วก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินอย่างนี้
โอเครีบไปเลยสู้ๆกูจะบินโดรนให้นะ โอเคทุกคนเรามาเริ่มบินโดรนกันเลยดีกว่า
A few moments later.
ตอนนี้นะพี่แสงกำลังเดินเข้าไปในบ้าน ร้างโอเคพี่แสงสู้ๆโอ้สู้ๆบ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูดิ ตอนนี้นะเรากำลังระวังหลังให้พี่แสงอยู่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แสงระวังงูนะ โรคๆแบบนี้มันอาจจะมีสัตว์มีพิษก็ได้
เห็นอะไรไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลย เออระวังระวังระวังเท้านะคะคันที่เราก็เต้าอ่ะ เฮ้ย
พี่จะเข้าบ้านแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนพี่แสง เดี๋ยวกุ๊กกุ๊กอะขอบินโดรนดูก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะหลบอยู่ข้างบ้านนะ
เออโอเคทุกคนตอนนี้นะพี่แสงอะกำลังแอบอยู่แล้วพี่กุ๊กกุ๊กอะจะบินโดรนดูเราจะเจออะไรหรือเปล่า เฮ้ยไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
ยังอีกเหรอเฮ้ย
รอก่อนรอก่อนพี่แสง ทุกคนตอนนี้นะเรากำลังจะบินโดรนขึ้นเที่ยวไปดูเอ๊ะห้องแรกไม่มีอะไรปลอดภัยค่ะ
งั้นโอเค คนไปทางไหนอะซ้ายหรือขวา เฮ้ยไม่มีไม่มี
ห้องแรกเหรอ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีห้องแรกโอเคผ่านผ่านไปห้องสองเราไม่เจอเฮ้ย
อะไรอะไรทางซ้ายหรือทางขวาเจอเหรอ
ทางขวาห้องที่สองที่เดิมเลยพี่แสง ผีโกโกวา
ไม่ได้กันละพี่ต้องรีบแอบ
เฮ้ยทุกคนพี่แสงระวังนะผีโกโกวาอยู่ห้องสองเฮ้ยผีโกโกวารู้ตัวแล้วรีบหลบแล้ว เฮ้ยพี่แสงระวังเฮ้ยทุกคนตอนนี้ผีโกโกวากำลังรู้ตัวว่าพี่แสงอะกำลังจะมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แสงอยู่ไหนอะเฮ้ยพี่แสงล่อล่อออกมา
มามาแล้วมาแล้วตามพี่มาแล้วทำไงดี
พี่แสงรีบวิ่งออกมาพี่แสงรีบวิ่งออกมาเฮ้ย เดี๋ยวนะ ฮัลโหลพี่แสงวอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสอง เฮ้ย สัญญาณพี่แสงหายอะ เฮ้ยทำไมสัญญาณหายอะหรือว่าพี่แสงอะ โดนคลื่นโซน่าของผีโกโกวารบกวนทำให้มือถือวิทยุสื่อสารติดต่อไม่ได้อะ เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้นะโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะพี่โอกัวกำลังติดตามพี่แสงอยู่พี่แสงกำลังข้ามถนนออกไปแล้วตอนนี้พี่แสงไม่ได้ยินเราแล้วนะทุกคนพี่แสงกำลังล่อโกโกวาไปที่ลานกว้างลานกว้างสุดๆเลยเพื่อที่เราอะจะจัดการผีโกโกวาด้วยปืน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวอะไรอะ เฮ้ยพี่แสงระวัง พี่แสงกระโดดข้ามไปได้เฮ้ยแล้ว ทุกคน ตรงกลางนี่มันคือตัวอะไรที่นอนขดอยู่อะ ลายลายสีน้ำตาล เฮ้ยโกโกวาเหยียบไปแล้ว เฮ้ยจู่ๆภาพก็ดับเกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ยโดรนเหมือนจะเจอคลื่นโซน่ารบกวนอีกแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้อะไรที่นอนขดตรงนั้นแล้วผีโกโกวาเหยียบอะ เป็นกับดักเหรอ ทุกคนทุกคนว่าเป็นกับดักหรือเป็นอะไรช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะโอเคเราจะบินโดรนใหม่แล้วดูต่อโอเคภาพกลับมาแล้วทุกคนภาพกลับมาแล้ว เฮ้ย โกโกวากำลังต่อสู้กับอะไรอะ เฮ้ย พอได้ดูดีๆนั่นมันคืองูยักษ์ ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เกิดการต่อสู้ระหว่างผีโกโกวากับงูยักษ์เฮ้ยแล้วพี่แสงทำอะไรอะพี่แสงยิงเลยยิงโกโกวาเลยตอนนี้แหละได้โอกาสแล้วยิงเลยเฮ้ยอะไรพี่แสงถือไม้จะไปฟาดโกโกวาเหรอเฮ้ยเฮ้ยพี่แสง เฮ้ยรุนแรงไปหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่พี่แสงตีงู เฮ้ยเฮ้ยงูกำลังจะรัดโกโกวาแแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อพี่แสงช่วยโกโกวาเหรอเฮ้ยพี่แสงช่วยผีโกโกวาเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี เฮ้ยทุกคนตอนเนี้ยผีโกโกวาโดนงูรัดอะ แล้วเหมือนผีโกโกวาจะสู้ไม่ได้ด้วยอะ พ่นไฟเหรอ ผีโกโกวาย่างงู ผีโกโกวาย่างงูแล้วงูก็ตายแล้ว แล้วเขาก็ลากงูออกไป แล้วพี่แสงอะพี่แสงอยู่ไหนพี่แสงจะเป็นอันตรายหรือเปล่าเฮ้ย รีบไปตามหาพี่แสงเฮ้ย ไม่เอาอะ ถ้าเราไปตามหาพี่แสงอาจจะเกิดอันตรายได้เราไปรอที่รถดีกว่าเฮ้ยทั้งงูทั้งโกโกวาโดนงูรัดอันตรายมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แสงมาหรือยังอะพี่แสงมาหรือยังอะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเต็มๆเลยเฮ้ยเฮ้ยพี่แสง นั่งลงนั่งลง เฮ้ยเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อย
ทำไม
อาวุธพี่
เอ้า
พี่ทิ้งอาวุธไว้ไปแล้ว
เอ้า ทำยังไงเนี่ย
น่ากลัวกว่าอาวุธก็คือ งู
เฮ้ยเมื่อกี้พี่กุ๊กกุ๊กบินโดรนอะงูยักษ์ งูยักษ์รัดโกโกวาเหรอ
ใช่ เฮ้ยหรือว่ามันอาจจะรัดพี่
เฮ้ย
แล้วมันเข้าใจผิดไปแล้วกูก็ว่าอย่างนี้หรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่แสง เมื่อเช้าที่พี่แสงบอกว่าปั่นจักรยานมา แล้ว ทับกับอะไรนะคะ
เชือก
มันใช่เชือกจริงเหรอ
ไม่รู้ ตอนนั้น
ลองนึกดีๆ
มัน มันจะเป็นเชือกเหรอแต่มันไม่ได้ยาวมาก แขนหนู
นั่นคือรูปงู
มันจะใช่ได้ยังไง
กูคงรู้แล้วพี่แสงอะทับลูกงูแล้วแม่งูก็เลยจะมาแก้แค้น
จะมาแก้เห็นพี่
เฮ้ย แล้วเข้าใจผิดเพราะใส่ชุดแบบเดียวกันก็เลยไปรัดโกโกวาแทน
แต่ตอนโดนรัดอะกูกลัวน่าสงสารมากเลยนะเฮ้ยพี่กาจะช่วย
จริง
แต่ว่า ปืนก็ไม่ได้ผลและอย่างไอ้ไม้ที่แถวนั้นก็ผุพังไปหมดเลย
เฮ้ยพี่แสงกูกูว่า งูน่ะมันไม่ใช่งูธรรมดาค่ะมันต้องเป็นงูเจ้าที่และไม่ใช่งูเจ้าที่ธรรมดาเป็นงูที่เคียดแค้น
เฮ้ย
คนที่ใส่ชุดโกโกวา
แล้วงูมันจะมาเอาชีวิตพี่ไหมเนี่ย
แต่ว่าที่เราดูโดรนอะ โกโกวาเขาทำลายงูไปแล้วนะคะงูเจ้าที่อะ ใช่
ทำไร
ใช่ผีโกโกวาตัวนั้นอะพ่นไฟที่ตาเผางูมอดไหม้ไปเลย
เฮ้ย งูเจ้าที่ยังสู้โกโกวาไม่ได้เลยเหรอ
เออนั่นน่ะดิผีโกโกวาพลังร้ายแรงมากๆเลยพี่แสงกูกูว่าเรารีบกลับดีกว่า
เออ
มันไม่ปลอดภัยแล้วพี่แสงทั้งผีงูทั้งผีโกโกวาเฮ้ยหลอนไปรีบไปดีกว่า รีบไปเฮ้ยไปรถไปรถ